พุ่งออกจังสั้นแหม่
ไผสิรู้ออกออกอีหลี
ออกบ่ ออกอีหลี
สาธุเด้อ
วิ่งสามไปเลยค่ะ
อืมอืมอื
เอฟแฟกมันทำลายอันแสงมันไม่เห็นเด้อ
ม
เออว่างันเห็นบอก
อืม
บ่ต้องย้านบ่ต้อง
ชัด
แต่ว่าฉันเห็นสามก็เห็นหนึ่ง
ย้าน
ไม่รู้ฉันเห็นสามมาก่อน
ๆเนาะ
อันนี้ไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะ
หนึ่งอยู่ข้างหน้า
คือเห็นเลขสามมาเลย
บ่เห็นว่าสูมันบ่คืออันนั้น
บลูฉันเห็นสามแล้วจบ
อุ้ย
บ่ต้องท่า
เพิ่นหายแล้วเพิ่นหายแล้ว
บ่ต้องท่าบ่ต้องท่า
สิบสาม
ฉันเห็นสามแล้วล่ะอาหาใช้เอา
หืม
สิบสามบ่
สิบสามสิบสามสามกับเจ็ดตัวเดียวกันแต่ว่าฉันฟันได้สาม
เนาะ หนึ่งกับเจ็ดตัว
ไป
เจ็ด
เดียวกัน
แมน
ไปอีเมีย
เวอร์ฉันเห็นเลขสาม
ออกคักๆฝงโดงเลย
ก็สิออกตัวเต็มกระเป๋ายายจุกเบิดแล้ว
โอ้ย
อืม
จานี่ล่ะ
มึงกูสื่อมึงกูสื่อตัวนี้ก่อน
ซื้อในเว็บเอามันต้องบ่อ่าน
อันคือเก่า
เตี๋ย
ฉันเห็นสามเป็นปังปังปุริเย
นี่น่ะสิออกมาเออเนอกกูศูนย์
ค่ะ
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งก็อีกสองหมื่นเองตัว
แม่นี่
อืม
อันนี้ห่อไม้จักตัว
เอีย
สูตร
แปดแม่เอามาแปด